ค่ะขอเสียงตบมือให้กับ
ขอเสียงปรบมือให้กับนักเรียนครับขอเสียงปรบมือให้กับนักเรียนการแสดงชุดนี้ครับ
เดี๋ยว น้องๆคะเดี๋ยว
เด็กๆครับ
ต่อแถวมารับรางวัลด้านนี้เลยค่ะ
ด้านนี้ครับน้องๆครับด้านขวาครับ
ด้านนี้เลยค่ะ
ด้านขวาครับเข้าแถวมารับมารับขนมกับคุณคุณตาครับ เดินมานี้เลยครับ เดินมารับขนมทีละคนเลยครับ เดินต่อมาได้เลยครับ เดินต่อมาได้เลยครับ ให้เลยครับ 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 ให้เลยครับ
เยอะมากนะคะวันนี้มาจากช่องสาม
วันนี้วันนี้ทุกสำนักทุกสำนักข่าวเลยนะครับ
ห้าเจ็ดเก้า
ทั้งหนองคายทั้งลาดรามอินทรามาหมดเลยครับ
มีเอทีวีไหมคะ
มีครับมีครับ โอ้โหได้ยินอะไรแว่วๆได้ยินอะไรแว่วๆ เข้ามาเลยนะครับเข้ามาเลยครับอีกอีกชุดนะครับเดี๋ยวจะมีการแสดงอีกชุดหนึ่งของเด็กนักเรียนตอนนี้เตรียมมาแล้วนะครับอยู่ด้านขวาของเราน้องๆยืนอยู่บนไม้ไผ่ครับผมผมจะเรียกเป็นทางการผมจะเรียกไม่ถูกผมจำไม่ได้แล้วเมื่อกี้คุณครูยังบอกอยู่ครับว่าเป็นการแสดงของอะไร
บางคนอาจจะเห็นเป็นไม้คานนะคะตอนนี้
เตรียมพร้อมไว้แล้ว อ่าใช่แล้วครับ ผู้ใหญ่อย่างเรานี่ค่อนข้างจะหวาดเสียวเลย
ขอขอบคุณภาษาไทยอย่างยิ่ง โอชื่อรา ขอบคุณค่ะ หลังหลังจากเสร็จกิจกรรมที่น้องๆได้แสดงให้เราดูชุดหนึ่งนะคะน้องๆเตรียมตัวไว้เลยนะคะเราจะมาเล่นเกมกันอ่านะคะวันนี้เรามีของรางวัลมาแจกน้องๆมากมายค่ะ
ครับการแสดงของนักเรียนชุดที่สองพร้อมหรือยังครับถ้าพร้อมเชิญได้เลยครับ
ผูกหาเชือกผูก หาเชือกผูกเลย พี่นายหาเชือกผูกผูกป้ายหน่อย
ถ้าพร้อมแล้วเชิญได้เลยนะครับ
ลมลมพุ่ง นี่ไงนี่ไงเชือกนี้ก็ได้เชือกนี้ก็ได้ ผูกป้ายนะลมมันพัดมาไง
เก่งมากๆครับเก่งมากๆแค่พยุงตัวอยู่บนไม้แล้วก็เดินมาถึงกลางเวทีนี่ก็ ค่อนข้างจะหนักหนาสาหัสแล้วสำหรับพี่ๆที่มองเห็น น้องๆที่จะเดินมานะครับ
สำหรับสำหรับพี่ตู่พี่ตู่น่าจะต้องเป็นเหล็กนะคะไม้คงใช้ไม่ได้นะคะ
ไม่ได้ครับผมต้องเหล็กอย่างเดียวครับเหล็กหน้าสี่เลยครับ เก่งมากครับเก่งมาก
ตอนนี้พร้อมยังคะพี่ตู่คะพร้อมยังคะ
ครับยังครับยังครับสักครู่ครับถ้าพร้อมแล้วก็เชิญได้เลยนะครับ
สื่อมวลชนเยอะมากนะคะแถวนี้ น้องๆเลยตื่นเต้น
ครูบอกผมสองรอบแล้วเดิน เอาละครับเริ่มเข้าสถานที่แล้วครับ โอ้เห็นแค่เดินมาตรงนี้ก็เหนื่อยแทนแล้วครับ พี่ๆเหนื่อยแทน
พี่ตู่คะสงสัยไหมคะทำไมจะต้องมีความสูงต่างกัน
เออใช่ฮะหรือว่าเด็กโตต้องรับน้ำหนัก ต้องใช้ไม้ที่สูงกว่า
อันนี้เราถามเราถามผู้รู้ไหมคะ
อ่าถามครูรูหน่อยครับ
ทำไมคุณครูคะทำไมเราจะต้องมีความสูงแตกต่างกันด้วยคะ อ่ะกระซิบก็ได้ค่ะ
อ๋ออย่างที่ผมคิดใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะก็คือถ้าเด็กโตจะขึ้นได้ง่ายกว่าเด็กเล็กเด็กเล็กก็ต้องสั้นๆอ่า
อ๋อ ครับครับโอ้ถ้านี่ถ้าอย่างผมนี่ไม่ล่อไปสี่เมตรหรอครับเนี่ย
พหลน้ำอันเนี้ยอยู่พหลน้ำท่วมมัน
ยังไงอ่ะ
หลบหลบเขาหน่อย
ตื้นอ๋อสันนิษฐานจากเกิดจากการหนีน้ำท่วมก็อยู่ดอนเมือง
น้ำท่วมอ่า
พร้อมหรือยังครับถ้าพร้อมเชิญได้เลยนะครับ เลี้ยวครับเลี้ยวคุณครูบอกเลี้ยวครับ
อันนี้คือแสดงอยู่ใช่ไหมคะ
อ๋อนี่แสดงอยู่แล้วฮะขอขออภัยด้วยฮะผมนึกว่าจะเดินมาตั้งลำ
แสดงอยู่ค่ะ
ผมก็มองว่าเริ่มหรือยัง
แล้วเราก็ตั้งลำไกลไปไหมคะเนี่ย
อ๋อแสดงโดยโดยการเดินให้ชมนะฮะว่าว่าว่าพยุงตัวยังไง
ด้วยนะ จะเตะบอลโชว์ด้วย
ใช้ใช้ขาอย่างใช้ขาอย่างนี่นะ
ใช่ใช่เตะบอลโชว์ด้วย
แจมแจมแจมแรมแรมแรม
ฮะ
เหมือนเหมือนดูแล้วเหมือนจะนึกไปนึกถึงที่จังหวัดเลยครับที่ผีตะโขนป่ะฮะผีตะโขนนะผีตะโขนระวังครับระวังครับน่าเห็นไหม เมื่อกี้บอกว่าจะโชว์เตะบอลตอนนี้โชว์มาแล้วครับโชว์มาแล้วหนึ่งดอกลงมาแล้วครับ
เริ่มมีคนลงมาแล้วครับขึ้นไม่ได้แล้วนะคะอ่ะ
แมนยูแมนยูเตะมาแล้วครับ เขาบอกแมนยูลิเวอร์พูลมองหน้าเลยครับ
เดี๋ยวครับพี่ตู่เรามีข้อสงสัยนะคะข้อสงสัยทำไมน้องคนนี้ใส่เสื้อไม่เหมือนนะคะ
ครับ คนนี้ใส่เสื้อไม่เหมือนเออใช่ฮะ
อ่า
ผมไม่รู้จะถามคุณครูตรงไหนแล้วเด็กคนหนึ่งผู้ชายสังเกตดูนะครับ น้องใส่เสื้อสีน้ำเงินมีอยู่คนเดียว
เป็นสัญลักษณ์อะไรไหมคะ ไปอีกรอบหนึ่ง อีกรอบ อีกรอบ